ภาพเหตุการณ์หนึ่งผมพาไปดูดราม่าเวทีประกวดนางสาวพะเยาที่จังหวัดพะเยานะครับหลังจากมอบรางวัลให้กับนางงามหมดแล้ว
ค่ะ
ชนะเลิศรองอันดับ1รองอันดับ2อะไรก็ว่ากันไปแต่สรุปแล้วมันมีอยู่รางวัลหนึ่งนะครับที่เขาประกาศผิด
ค่ะ
จากหมายเลข2ที่ได้รางวัลนี้ไปตอนแรกกลายเป็นเขาบอกว่าหมายเลข2ไม่ได้
อะฮะ
ต้องเป็นหมายเลข4แล้วประกาศไปแล้วนางงามก็ขึ้นไปแล้ว
อ้าว
หน้าชากันเลยทีเดียวนะฮะแล้วหลังจากนั้น
โอ้
หนึ่ง
ประกาศให้เอาสายสะพายจากหมายเลข
คุณจะมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ให้พะเยา
2 เอาไปมอบให้กับหมายเลข
เป็นเมืองแห่งการ
4สุดท้ายเนี่ยครอบครัวของหมายเลข2ที่เขาขึ้นไป รับสายสะพายก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่
อะฮะ
พลาด
พอใจนะฮะเขาไปบอกให้น้องนางงามเนี่ยหมายเลข2เนี่ยโดดลงมาจากเวทีเลยไม่
ครับในส่วนของ
ค่ะ
ต้องไปเอามันแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ชมนะครับภาพเหตุการณ์ว่าสุดท้ายแล้วตัวนางงามหมายเลข2ท่านนี้ตัดสินใจทำอย่างไร
ค่ะ
ชมดูหน่อยครับ
ผิดพลาด นะครับในส่วนของ รองอันดับหนึ่งใช่ไหมครับที่ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยรองอันดับหนึ่งต้องเป็นหมายเลข4ครับ ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยหมายเลข2ด้วยนะครับ ครับ
นี่คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะรางวัลที่หมายเลข2ได้รับเนี่ยแล้วบอกประกาศผิดคือรางวัล
ค่ะ
หมายเลขไหนก็ได้ครับ
รองอันดับ 1
ค่ะ
เพื่อ
ก็คืออันดับ2นั่นแหละ
อือฮึ
รองจากคนได้มงกุฎนะฮะแล้วไปประกาศผิดแบบนี้ขอสายสะพายขอรางวัลคืน
ผิดพลาด
หลายคนบอกครอบครัวก็โมโหนะฮะไป
ครับในส่วน
อะฮะ
ยืนอยู่หน้าเวทีแล้วแบบให้โดดลงมาเลย
ค่ะ
แต่สุดท้ายตัวนางงามเองเธอน่ารักมากนะครับ
อืม
ค่อยๆลงนะฮะนี่ค่อยๆลงแต่ก่อนจะลงมีการไปไหว้ ขอบคุณคณะกรรมการเสียก่อนนี่ดูนะฮะ
อืม
โอ้น้องน่ารักมากนี่ไปไหว้ขอบคุณกรรมการนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากไปแบบสวยๆแบบนางงามคุณตาล
ถ้าคือน้องวุฒิภาวะดีมาก
โอ้
อืม
ไม่ได้มีการแสดงปฏิกิริยาที่แบบดูเหมือนขัดขืนหรือว่าไม่พอใจอะไรเลยนะครับ
เรียนเชิญเลยครับได้มอบมงกุฎก่อนครับ
ค่ะ
มงกุฎแล้วก็มอบหมายสะพายนะครับ
แล้วสุดท้ายกลายเป็นดราม่าพอน้องมีปฏิกิริยาตอบกลับมาแบบนี้เนี่ยคนชื่นชมน้องนะครับ
อืม
แต่ไปตำหนิทางผู้จัด
ค่ะ
ล่าสุดมีการขยับแล้วนะครับจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา น่าจะเป็นในฐานะเจ้าภาพ
ค่ะ
นี่คือต้นเรื่องนะครับอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขามีการนำเรื่องมาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมฮะทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาโพสต์แล้วครับ
ค่ะ
อ่านตามเลยนะฮะจากเหตุการณ์ข้อผิดพลาดในการประกวดนางสาวพะเยาประจำปี 2566 เกิดข้อผิดพลาดในการประกาศผลรางวัลและถอดสายสะพายผิดคน
โอ้ย
<laughs> ผิดคน
ค่ะ
ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจะขอกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจและขอน้อมรับความผิดพลาดไว้แต่เพียงผู้เดียวพร้อมกับไอตัวสติกเกอร์อีโมติคอนนี้ไหว้ไป5ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ลงท้ายไว้นะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาเดี๋ยวผู้สื่อข่าวตามต่อเปิดใจน้องสักนิดหนึ่งดีไหม
เห็นภาพนี้เรานึกถึงการประกวด Miss Universe เมื่อปี 2015
มีอยู่ปีหนึ่ง
ที่สตีฟฮาวีประกาศผิด
นี่คือพิธีกรหลักและมีชื่อเสียงระดับโลก
ประกาศให้มิสโคลอมเบียได้รางวัลไป
ครับ
แต่ตอนหลังเจ้าตัวชูกระดาษขึ้นมาแล้วบอกว่าประกาศผิด จริงๆต้องเป็นมิสฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ได้ปีนั้น
โอ้โห
นั่นก็ดราม่าระดับโลกแต่อันนี้บ้านเราพอเวทีนางงามพะเยานะฮะ
ใช่ <laughs> ค่ะ